ของดาวตลกน้องบาสด้วย
เฮ้ยมึงรู้จริงอ่ะ
เป็นซิงเกิลใหม่ ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเสียความรู้สึก น้องบาสโชว์
เตือนกันนะแม่ตาวานบ้านา ไปลงเมืองฟ้า
เดี๋ยว
ลง
เพลงอะไรนะอันนี้นี่มันเพลงเทพีบ้านไพรนี่
อ้าวมึงฟังแล้วมึงเสียความรู้สึกไหม
นี่ครับ
เสียเวลา
ตอนนี้
นี่มึงจะเชียร์กูหรือมึงจะว่ากูเนี่ยไอ้ดาว
สิงแก้วรับปากกับแม่ไว้ครับเรื่องของมึนเมาเลิกครับ
เลิก
ไอ้สองคนเป็นเพื่อนก็ต้องเลิก
เลิก
ครับ
เลยหันมาลักเล็กขโมยน้อย
ต้องช็อตให้ใหญ่ๆไว้
ทำไมอ่ะ
ตุกล็อก
เสียเวลามากเลย
เวลาอะไร
เสียเวลาฟังแกร้องเพลงเนี่ย
เอ้ยเราเป็นคนดีแล้ว
ตอนนี้น่ะฉันสิงแก้วรู้แล้วเพื่อนการที่เรากินเหล้าเมายาที่ฉันทำไปแบบนั้นก็เพราะว่าฉันน่ะน้อยใจพ่อผาเมืองเขาแต่ว่าตอนนี้นะฉันตั้งใจว่าฉันจะเป็นคนดีแต่ที่สำคัญจะต้องหาดาวมาประดับบ่าให้ได้
ดีใจมาก ดีมาก
เพื่อแก้ตัวแล้วก็
ช่วย
กลับบ้านไปหา เสียงอะไรอ่ะ
ขยันตีกันซะด้วยคณะนี้
เจ้าสิงแก้วตกใจว่าเสียง อะไรดังมา ทางโน้นก็เพลงทางนี้ก็หา
ข้างหลังโรงมึงไม่ดูกันหน่อยวะเฮ้ย
เสียงดังมา หนวกหู
เรียนอีกแล้ว
ถ้าเดินไป มันก็ช้าจะขี่ม้า ไปดู
ไปดูหน่อยเพื่อนไปดูหน่อย
และสำหรับฉากนี้ จะพาพี่น้องพบและชม บทบาทการไร่รำระบำม้า ให้กับพี่น้องได้ชมกันด้านหน้าเวทีนะครับจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกสอนรามเหล็กราบรุกท่าเรือ และก็ขอฝากงานอุปสมบทครับ ของพระเอกสอนรามไว้ด้วยครับพี่น้อง วันที่ 19 ธันวาคมครับราวอุปสมบท ที่วัดท่าการร้องอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอนรามเกิดวันที่ 19 ธันวาคมอายุครบ 20 และคืนวันที่ 18 จัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของสอนรามฉลองวันเกิดกันก่อนเลยครับพี่น้อง และ วันที่ 19 ก็เป็นพ่อนาคนะครับ ก็จะมีศิลปินดาราตลกนักร้อง เนี่ยครับที่มาร่วมงาน พี่น้องก็นั่งทานอาหารโต๊ะจีนชมกันไปด้วยครับ ท่านที่ต้องการการ์ดนะครับ งานอุปสมบทของสอนราม ติดต่อด้านหลังเวทีครับจากพระเอกสอนรามของเราเลยครับพี่น้อง ครับไปมาสะดวกพี่น้องที่อยู่ไกลๆ มากันตั้งแต่วันที่ 18นะครับพักอยู่ที่วัดได้เลยครับ สถานที่ของเรากว้างขวางนะครับมีสถานที่ไว้รองรับ ให้พี่น้องได้พักผ่อนครับห้องแอร์เย็นสบาย ครับ งานจัดกัน3 วันกัน18 19 20ครับพี่น้อง สอนรามนี่แสดงลิเกตั้งแต่อายุ6 ขวบเศษๆครับพี่น้อง วันนี้แล้วครับนี่วันลอยกระทงครบ13 ปี ที่สอนรามแต่งตั้งเป็นคณะครับพี่น้อง แล้วก็วันที่ 19 ธันวาก็อายุครบ 20นะครับ พระเอกสอนรามของเราขี่ม้าควงทวน สองดาวตลก ขี่หมูควงมีด นะครับ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้นะครับวัดบางพานครับพี่น้อง เขตอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับเข้าทางวัดหอยครับพี่น้อง และก็16ก็ว่างกันคืนหนึ่ง17ก็วัดมุจลินครับพี่น้องพบกับทีมงานของสอนรามน้ำเพชรนะครับแสดงกันที่วัดเลยครับพี่น้องในคืนนี้ นะครับ เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนานครับคืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณ สำหรับพี่น้องทุกท่านในหลายสถานที่นะครับแล้วก็ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะกรรมการที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร มาทำการแสดงนะครับสำหรับในคืนวันนี้ หลังจากที่พี่น้องก็ต้องพบกับความโศกเศร้ารับสูญเสียพ่อหลวง นี่ครับของชาวไทย ก็เพิ่งจะเริ่มทำการแสดงได้ครับพี่น้อง ครอบครัวของสอนรามน้ำเพชรนะครับก็ได้นำอาหารน้ำนะครับนี่ไปเลี้ยงไปแจกฟรีที่ท้องสนามหลวงมาเหมือนกันครับพี่น้อง ชมการแสดงกันต่อนะครับ
ค่ะ
อ้าวเฮ้